ในแง่ของนักลงทุนแล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่จะสับสนไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยอย่างที่เราทราบกันนะครับเรื่องการระบาดของ ไวรัสโคโรนายังคงมีอยู่และบางประเทศอาจจะเจอรอบ2อย่างอเมริกาเนี่ยเจอหนักเลยบอกว่าจะต้องการเปิดเศรษฐกิจก็ เปิดไม่ได้ส่งผลให้เศรษฐกิจ ติดลบ กันทั่วหน้าเลยทีเดียวดูเหมือนจีนมั้งอาจจะ ดูดีกว่าเพื่อนหน่อยเนี่ย ในแง่ของ macro แล้วนะครับปัจจัยทางด้าน macro เนี่ยมีผลกระทบอะไรบ้าง ต่อการลงทุนแล้วนักลงทุนควรที่จะคำนึงอะไรครับดร.
ถ้าเราดูภาพเศรษฐกิจอะค่ะอาจารย์ เราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นภาพเศรษฐกิจที่กำลังฟื้น ถ้าเรานับจากตัว subprime mortgage crisis ในช่วงปี 2009 อะนะคะ
ครับ
ณ ช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงของเศรษฐกิจที่ค่อยๆฟื้นขึ้นมา
อืม
มีเรื่องนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องการเมืองก็มีเป็นระยะระยะ เพราะว่า สหรัฐอเมริกามีประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยพยายามที่จะใช้ปัจจัยทางการเมืองเนี่ยเข้ามาเหมือนเป็นอะไรที่มากระตุ้นมาเป็นระยะระยะเงี้ยสามอย่างเนี้ยมันมาตั้งแต่ปี
อืม
2009 ขณะที่เศรษฐกิจค่อยๆฟื้นไปเรื่อยๆอ่ะลองจินตนาการภาพตามไป
ครับ
พอมาปี 2020 นะคะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงโควิด -19 ใช่ไหมคะ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาปุ้ง
อืม
3 ปัจจัยเนี่ยแตกซ่านกระจายเลย
อืม
มันกลายเป็นเศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นเนี่ยในลักษณะ
อืม
2 กว่า 3 กว่าเนี่ยกลายเป็นเหมือนที่อาจารย์กล่าวไปว่าตกเหวลงไปเลย
ครับ
จากประเด็นเรื่องโควิด เพราะว่าเศรษฐกิจมันต้องมีบาง sector เนี่ยโดนปิดตัวลงไป ดังนั้นเมื่อมีโรคระบาดเนี่ยค่ะ
อืม
ตัวภาพเศรษฐกิจเราทราบอยู่แล้วแหละ หลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็มาปรับลด GDP กัน อาจารย์เห็นการติดลบลงไปค่อนข้างแรง
ครับ
ทั้งโลก
อืม
ทั้งโลกเลยทำให้ท้ายสุดแล้วเนี่ยตามที่หวันเรียนไปตอนแรกเนี่ยว่า GDP โลกเนี่ยเมื่อก่อนจะโตประมาณ 2 ประมาณ 3 คือค่อย ๆ ฟื้นตัว
อืม
ณ ปี 2020 มันจะลงไปปุ้งเกือบ 5 ติดลบ 5% เกือบติดลบ 5%ใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม ทำไมอเมริกาลบหนักค่อนข้างที่จะมากในเมื่อเศรษฐกิจของเขากำลังฟื้นตัวครับ
เพราะว่าอเมริกาเนี่ย เป็นประเทศที่พึ่งพิงการบริโภคภายในในสัดส่วนที่เยอะ
อืม ครับ
เกินครึ่ง ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดคือประมาณเกือบ 70%เนี่ย
อืม
คือการบริโภคนะคะ การที่จะบริโภคขึ้นมาได้เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าแรงงานต้องได้รับการจ้างงานถูกไหมคะ
อืมครับ
อ่ะแล้วพอมีโควิด -19 เกิดขึ้นเนี่ย ตัวเศรษฐกิจอเมริกาเองเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพิงเรื่องของภาคบริการเป็นหลัก
อืม
มีการจ้างงานในสัดส่วนมากแล้วโควิด
อืม
-19 มาปุ้งมาชนกับภาคบริการอย่างจัง ตัวแรงงานเนี่ยจะมี ได้รับผลกระทบถูก lay off ไป
อืมครับ
การบริโภคภายในประเทศโดนก่อนเลยใช่โดนก่อนเลยปุ๊บ
อืมชะงักกันหมดอา ครับ
GDP ลงมาเลย ในลักษณะของเศรษฐกิจเรารู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีไงคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปว่าเราจะมาไขยังไงต่อว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
อืม ครับ
มันมีโอกาสในการลงทุนหรือเปล่า
อืม พอช่วงที่ ไวรัสโคโรนาระบาดเนี่ยตลาด react แรงมากๆเลยทีเดียวตั้งแต่ช่วงต้นปีจำได้นะครับ crash เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ประมาณสัก 30% บ้างตลาดหุ้นของทางด้านสหรัฐอเมริกา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเองเนี่ยเราได้เห็น ธนาคารกลางเฟดหรือว่า รัฐบาลทรัมป์รวมทั้งสภาคอนเกรสเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นแหละออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหญ่ รัฐบาลปั๊มเงินไปประมาณเท่าไหร่ เกือบ3ล้านล้านมั้ง
ใช่ 3.6 ล้านล้านค่ะ
เหรียญ 3.6 ล้านล้านเหรียญส่วนเฟดเนี่ยรีบ ดึงดอกเบี้ยลงมาเลย
ใช่
0% อย่างรวดเร็วเลยพร้อมทั้ง อัดมาตรการ QE ใหม่นะ QE 4 หรือว่าเขาบอก
ค่ะ
QE Infinity ทำให้ตลาดฟื้นอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญหรือเปล่าฮะที่ทำให้ไม่เพียงแต่ตลาดหุ้นของสหรัฐฟื้นแต่ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกด้วย
ก็เป็นการปรับโฉมของบรรยากาศทางเศรษฐกิจและการลงทุนใหม่หมดเลยอาจารย์
ครับ
จากที่เราเห็นเนี่ยจริงๆปี 2009 เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศแบบนั้นอยู่แล้วถ้าอาจารย์จำได้
อืม ครับ
แต่ณปี 2020 เนี่ยค่ะมันเป็นบรรยากาศแบบนั้นแล้วเบิ้ลทวีคูณสภาพคล่องเข้าไปอีก
อืม
เพราะว่าถ้าจำได้นะตอนนั้นเนี่ย QE เนี่ยค่อยๆเริ่ม QE 1 QE 2 QE 3 ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าณปีนี้เนี่ย ภายในข้ามอาทิตย์มั้ง
ครับ
ขึ้นไปเหนือสิ่งที่เคยทำมาในประวัติศาสตร์ทั้งหมดเลยดังนั้นสภาพคล่องเนี่ยล้นมากอันที่1อันที่2เนี่ยอย่างที่อาจารย์เรียนไปบอกว่าดอกเบี้ยต่ำมากจริงๆแล้วไม่เฉพาะสหรัฐทั้งโลกพร้อมใจการปรับลดดอกเบี้ยลงหมด
อืม ครับ
ดังนั้นเรามีทั้งสภาพคล่องเรามีทั้งดอกเบี้ยที่ต่ำและเรามีเงินเฟ้อที่ต่ำด้วยแต่บรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศที่เหมาะ
อืม ครับ
สมในการลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยง
มีคนตั้งคำถามว่า ตลาดการลงทุนอยู่อีกโลกหนึ่งเศรษฐกิจที่แท้จริงอยู่กันอีกโลกหนึ่งกันแล้วเหรอ
ตามที่ IMF พูดไปเขาก็บอกว่า2โลกนี้ตอนนี้ disconnected
อืม decouple ออกไป
ออกจากกัน ใช่
ครับ
เป็นการแยกออกจากกันเศรษฐกิจแย่จริงแต่ว่าสภาพคล่องมันมีอะค่ะอาจารย์
อืม ครับ
แล้วน่าจะมีกลุ่มทุนแหละที่จะต้องแบบเห็นสภาพคล่องอย่างนี้
อืม
ก็จะต้องหาผลตอบแทนเพิ่มเติม
ครับ
ดังนั้นมันกลับกลายเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะหนุนการลงทุนในตลาดหุ้นช่วงนี้เหมือนกันก็ต้องยอมรับจริงๆว่าโลกสองโลกเนี่ยตอนนี้ แยกออกจากกันถ้าสมมุติว่าเราตามแนวความคิดของ CEO เราพี่เคี้ยวอะนะคะ
ครับ
แกจะพูดเสมอว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สะท้อนเนี่ยคือผลประกอบการของบริษัท
อืม
ถ้ามาถึง ตอนจริงๆคือมีการประกาศผลประกอบการโดยที่ bottom เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผลประกอบการในไตรมาส 2เนี่ย
อืม
ถ้ามันออกมาแล้วมันแย่
อืมครับ
แล้วมันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงนะตอนนั้นที่มีการ correction เข้าหา มูลค่าที่แท้จริงก็ได้
ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์อาจจะเป็นกังวลใจเกี่ยวกับตัวเลข
ยังไงคะ
macro แต่ว่า fund manager บอกว่า โอ้โห สภาพคล่องดีมาอย่างนี้ ก็ไม่น่าที่จะกังวลอะไร
ข้อมูลเศรษฐกิจที่มันออกมาแย่ก็จริงแต่ในนั้นเนี่ย เราสามารถเขาเรียกว่าวิเคราะห์ออกมาเพื่อหาโอกาสในเชิงของการคัดเลือกประเทศได้นะคะ
ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าตลาดทุกคนรู้แหละว่าเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนรู้หมดติดลบ5ลบ7มันมีตัวเลขโชว์อยู่แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือรายละเอียดในแต่ละด้าน
IMF ห่วงหนี้ภาครัฐเขาจะห่วงมากที่สุด
ใช่ ใช่ดังนั้นเนี่ย
ครับ
IMF นำเรื่องหนี้ภาครัฐขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องมาดูว่า ประเทศไหนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สินได้แล้วใครล่ะที่มีหน้าตักมากพอที่ยังก่อหนี้ได้อีก
อเมริกาไหม เพราะว่าตอนนี้เทรนด์ของ Modern Monetary Theory MMT นี่ค่อนข้างที่จะมาแรงมีอยู่ดีๆมีกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ออกมาว่าทฤษฎีว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
MMT ใช่ไหมคะ ก็คืออัดเงินเข้าไป
รัฐบาลเป็นเจ้าของเงินตรา รัฐบาลจะพิมพ์เงินเท่าใดก็ได้ ก็ที่ผ่านมาเฟดก็พิมพ์เงินมากเท่าไหร่ก็ได้ ในเมื่อมีความต้องการในการที่จะประคับประคอง เศรษฐกิจมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลเศรษฐกิจ
ใน
เพราะฉะนั้นเองเรื่องหนี้ไม่มีปัญหา
สหรัฐอเมริกาเนี่ยดูจะมีข้อได้เปรียบเหนือประเทศอื่นๆตามที่อาจารย์บอกไปว่า
เพราะมา market cap เขาใหญ่
ใช่ด้วย
ไซส์เขาใหญ่ครับ
เขาเงินเขาไม่ต้องแบ็กโดยอะไรใช่ไหมคะเขามีความน่าเชื่อถือด้วยตัวเงินของเขาเองข้อจำกัดที่สหรัฐเนี่ยมันดูจะน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆดังนั้นก็ถือว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่มีหน้าตักในการที่จะใช้ในเชิงของการคลัง
ครับ
และการเงินเนี่ยโอบอุ้มเศรษฐกิจตัวเองก
เขตยูโรโซนเป็นยังไงบ้างก็ยังคงติดลบหนักอยู่
็
แล้วก็มาตรการทางด้านการเงินล่าสุดมาก็ค่อนข้าง
คือภาพเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยนะคะจะเป็นไปตามตัว
ครับ
ผู้ป่วยของโควิด -19 เลย จริงๆสภาวะตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับประเทศอื่นๆทั้งโลกเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการบริหารจัดการอยู่
ครับ
ดังนั้นเนี่ยกลุ่มประเทศถ้ายกตัวอย่าง3ประเทศหลักฝรั่งเศสเยอรมันนะคะอิตาลีเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็ท่องเที่ยวเป็นสัดส่วนเยอะเหมือนกันยิ่งยังปิดประเทศอยู่ปิดไม่ได้ปิดประเทศอยู่คือปิดปิดเปิดเปิดบางส่วน
ครับ เยอรมันฟื้นก่อนเพื่อนไหมฮะ
เยอรมันเองเนี่ยมีสัดส่วนต่อ GDP ในเชิงของภาคอุตสาหกรรมเยอะกว่าคนอื่นดังนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะฟื้นก่อนประเทศในกลุ่มเดียวกัน
ครับ
คราวนี้เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของการใช้นโยบายการคลังของยุโรปนะคะว่ายุโรปเนี่ยประกอบเป็นกลุ่มเป็นก้อนหลายประเทศ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยภาพของยุโรปเวลาที่จะออกนโยบายการเงินนะคะ จะต้องประชุมกันใช่
คอยฉันทามติ
ดังนั้น
ลากยาว
ถามว่ามีไหม ก็กำลังพิจารณาตัว Recovery Fund อยู่ ดังนั้นถ้าเรามองยุโรปทั้งก้อนแล้วเราเอา UK เข้ามาอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าเทียบกันทั้งโลกเนี่ย ก็ยังมองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หน้าตักเยอะจริง แต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องใช้เวลา สมมติว่าถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกประเทศเนี่ย
ครับ
ยุโรปอาจจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกในภาษาหุ้นว่า laggard ก็ได้ว่ามาแต่มาช้า
ผมว่าประเทศที่ดำเนินมาตรการเร็วแต่ว่าคนไม่ค่อยพูดถึงคือญี่ปุ่น
ใช่และไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ทันไรก็แพ็กเกจกระตุ้นเศรษฐกิจก็ออกมาแล้วก็ดูเหมือนก็จะมีการก่อหนี้ที่เราพูดกันถึงเรื่อง MMT นะญี่ปุ่นทดลองไปก่อนแล้วโอ้โหก่อหนี้ไปหนี้สาธารณะญี่ปุ่น 300% ต่อ GDP ยังไม่เห็นเป็นไร
คำตอบคือเขามีก้อนหนี้
ครับ
อยู่กับเขามานานแล้ว ดังนั้นถ้าจะถามอาจารย์ ถ้าอาจารย์จะถามว่าประเทศไหนเนี่ยเร็วที่สุดต้องตอบว่าสหรัฐอเมริกา
อ๋อครับ
ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยในเชิงของขั้นตอนเงื่อนไขในการอัดฉีดเม็ดเงิน การคลังเนี่ยที่บอกว่าอ่ะให้เงินไปคนละประมาณตีกลับมาแล้วประมาณคนละ 30,000 บาทถ้าหวังจำไม่ผิดนะคะ แต่ว่าของญี่ปุ่นอ่ะมันใช้ระยะเวลาเหมือนกันที่เขาจะไปขอรับความช่วยเหลือเพราะนิสัยของญี่ปุ่นไม่ค่อยขอรับความช่วยเหลือ
ครับ อืม
อันนี้คือส่วนของการคลัง
อืม
อันที่สองส่วนของการเงินเนี่ย ตัว BOJ เองเนี่ยนะคะ ออกนโยบายผ่อนคลายมาก็จริง แต่ว่าโควต้าที่ BOJ สามารถซื้อได้มันจำกัด เพราะ BOJ ซื้อมาเยอะแล้ว
อืม
ทั้งตลาดเนี่ยเกือบเป็นของธนาคารกลางญี่ปุ่นหมดแล้ว ทั้งในแง่ของ ตราสารหนี้หรือว่าตราสารทุนก็ตาม
ครับ
ดังนั้นเรียงลำดับ สหรัฐ ญี่ปุ่น ยุโรป
ครับ
สหรัฐมาวินมีอีกคนหนึ่งประเทศจีน
ครับ
ค่ะ ประเทศจีนเองเนี่ยในเชิงของนโยบายอะนะคะ ก็จะมีคนบ่นเหมือนกันว่าปีนี้ไม่ค่อยทำอะไร
อืม
อ่ะไม่ได้เห็นเลยว่า Infinity QE
ครับ
หรือว่ามาตรการผ่อนคลายในเชิงภาคอสังหาริมทรัพย์
ก่อนหน้านี้คนเป็นห่วงเรื่องภาวะหนี้ของจีนมาก
ใช่ แล้วก็ตัวจีนเองเนี่ยเขามีบทเรียนมาจากสมัยปี 2015-16 ที่มีการผ่อนคลายในเชิงอสังหาริมทรัพย์มากเกินไป
ครับ
ค่ะ แต่ว่าจีนมีcharacter หนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่น และน่าสนใจก็คือมันเป็น central government อาจารย์
อืม
เวลาอยากจะ boost ตัวเศรษฐกิจทีนึงเนี่ยเขาไม่ต้องไปแจกเงินเหมือนสหรัฐ
อืมอืม
แต่เขาจะ boost ด้วยการลงทุนภาค กลุ่ม สาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐาน
อืมรัฐวิสาหกิจให้รัฐวิสาหกิจเป็นตัวนำ
ถูก ใช่รัฐวิสาหกิจเป็นตัวนำเพราะฉะนั้น character เขาเป็นแบบนี้เขาไม่จำเป็นต้อง government stimulus ขนาดประเทศอื่น
อืม
และสิ่งที่รัฐบาลออกมาบอก แล้วมันเป็นความน่าสนใจในเชิงการลงทุนในจีนก็คือเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนการลงทุนเชิงโครงสร้างเนี่ยเข้าสู่ 5G
ครับ
ดังนั้น 4 กลุ่มที่เราพูดถึงเนี่ยแต่ละคนมีcharacter ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วแต่ละคนอ่ะมีหน้าตักเยอะสุดเมื่อเทียบกับคนอื่น
อืม
ความน่าสนใจในการลงทุนก็จะยังมี
ภาพของ macro ของอเมริกายุโรป ญี่ปุ่นและจีน อย่างไหนดีที่สุดในแง่ของการลงทุน
อืม ณตอนนี้เนี่ยนะคะทั้ง 4 ประเทศเนี่ยเราเอาเรื่องของภาพเศรษฐกิจที่มัน contract หรือว่าติดลบเนี่ยเราเอาออกไปก่อน
ครับ
เพราะทุกคนติดลบมากอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยส่วนที่ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะลงทุนเนี่ย
ดูที่เรื่องสภาพคล่อง
ปัจจัยที่คุณมองคือเรื่องนี้ที่อาจารย์บอกดูที่สภาพคล่องแล้วเมื่อสักครู่เรียนไปแล้วที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าสหรัฐเนี่ยได้เต็มเหนียว
โอเค ครับ ครับ
ก็ได้เต็มเหนียวจริงๆ
ครับ
อ่ะแล้วรองลงมาก็คือญี่ปุ่น รองลงมาคือเอาจีนเข้ามาก่อนแล้วท้ายสุดเนี่ยคือยุโรปอันนี้คือการวิธีการเรียงว่าความรวดเร็วในการที่เขาผ่านในส่วนของนโยบายเพื่อประคองเศรษฐกิจเนี่ยใครเร็วกว่ากัน
ครับ อืม
คนนั้นเนี่ยตลาดชอบ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวงวดหน้าเราจะมาคุยกันในตอนต่อไปนะครับเรื่องของปัจจัยทางด้านการเมืองรวมทั้งเรื่องของทางด้านความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ว่าส่งผลยังไงต่อเรื่องตลาดการลงทุนและก็นักลงทุนควรจะมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ได้ค่ะ